กาโนรักคุณสวัสดีครับวันนี้ผมเภสัชกรณัฐวัฒน์จิโรจน์พงศ์กลับมาอีกครั้งครับพบกับทุกท่านนะในช่องทางออนไลน์นะที่บริษัทได้นำเสนอข้อมูลดีๆครับให้กับท่านสมาชิกแล้วก็ท่านผู้ที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องราวของสุขภาพวันนี้เราจะคุยกันในหัวข้อปัญหาสุขภาพครับที่เกิดขึ้นกับคุณสุภาพสตรี นะจริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่า โดยอายุขัยเฉลี่ยนะครับมนุษย์เพศชายและเพศหญิงเนี่ยเพศหญิงจะมีอายุขัยเฉลี่ยที่ยืนยาวกว่านะนั่นอาจจะเป็นเพราะว่าเพศหญิงอาจจะมีการดูแลสุขภาพไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่อันนี้หมายถึงโดยรวมๆโดยส่วนใหญ่นะครับก็เขาก็บอกว่ามันก็เลยเป็นสาเหตุทำให้ผู้หญิงเนี่ยอาจจะมีอายุที่ยืนยาวกว่าแต่ว่าผู้หญิงก็มีโอกาสเกิดโรคบางอย่างได้ครับที่ผู้ชายไม่มีทางเกิดได้แน่นอนเพราะว่าผู้หญิงเขามีระบบมีอวัยวะบางอย่างที่แตกต่างกับผู้ชายอย่างเช่นในกรณีของพวก มดลูกรังไข่พวกนี้นะครับแล้วก็เป็นปัญหาที่เพิ่มขึ้นในทุกวัน นะคุณเคยสังเกตไหมครับว่าในสมัยก่อนเนี่ย คนที่ป่วยเป็นโรคในกลุ่มพวก เนื้อเยื่อเซลล์เจริญแบบผิดปกตินะหรือว่าแบ่งตัวแบบผิดปกติไปกลายไปเป็นเนื้อร้ายเป็นมะเร็งเป็นเนื้องอกนะฮะหรือว่าถ้าเราพูดถึงมดลูกนี่ก็อาจจะมีพวก ช็อกโกแลตซีสต์มะเร็งรังไข่อะไรลักษณะพวกนี้เนี่ย ทำไมถึงเกิดขึ้นมากกว่าสมัยก่อน นะส่วนหนึ่งผมเชื่อว่าหลายๆท่านพอจะทราบแล้วแหละว่ามันก็มีปัจจัยกระตุ้นนะครับของแบบนี้เนี่ยบางทีเขาบอกว่าสาเหตุมันไม่ชัดเจนในการที่จะเป็นโรคพวกนี้นะครับแต่เขาก็สันนิษฐานว่าสิ่งแวดล้อมหรือว่าอาหารการกินหรือสภาวะที่เราดำรงอยู่เนี่ยมันก็มีส่วนเกี่ยวข้องรวมทั้งประวัติครอบครัวหรือว่าพันธุกรรมด้วย นะฮะซึ่งในวันนี้เนี่ยผมคงไม่ได้มา อธิบายในเรื่องของปัจจัยต่างๆเหล่านี้นะครับเพียงแต่ว่าจะหยิบ กรณีศึกษาขึ้นมาคุยกันว่าเขามีอาการแบบนี้ครับแล้วกาโนเอ็กเซลเรามีข้อแนะนำอย่างไรในการให้เขาไปปฏิบัติไปดูแลสุขภาพให้เหมาะสม นะครับนะแต่ก่อนอื่นแน่นอนนะครับเราก็จะต้อง สืบค้นข้อมูลหรือว่าค้นหาข้อมูลจากแหล่งที่น่าเชื่อถือได้ นะครับวันนี้ก็ค้นไปที่ โรงพยาบาลพญาไท 3 นะครับนะเขาพูดถึงปัญหาแรกที่เราเจอกันบ่อยๆก็คือในเรื่องของ ถุง น้ำช็อกโกแลตซีสต์นะครับถุงน้ำช็อกโกแลตซีสต์ นะ เขาบอกว่าเป็นโรค mass ในที่นี้ก็คือหมายถึงว่าเป็นโรคที่เจอได้เยอะๆโรคที่คนเป็นกันเยอะมากสำหรับผู้หญิงในสมัยนี้โดยเฉพาะผู้หญิงที่อยู่ในวัยเจริญพันธุ์นะครับเราเจอได้บ่อยมากแล้วก็เป็นปัญหาที่บางคนก็ลุกลามไปมากขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆถ้ายิ่งไม่รีบ แก้ไขหรือว่าจริงๆแล้วคุณผู้หญิงก็ควรจะตรวจภายในนะฮะตรวจสุขภาพตรวจภายในทุกปีอย่างน้อยก็เพื่อเป็นการ คัดกรองโรคได้เร็วขึ้นนะฮะมีอะไรจะได้รักษาทันท่วงทีเขาบอกว่าเจ้าช็อกโกแลตซีสต์เนี่ยจริงๆต้องอธิบายทุกท่านก่อนนะครับว่าหลายท่านเคยได้ยินคำว่าซีสต์ซีสต์เยอะแยะมากมายซีสต์มันก็คือการที่ร่างกายสร้างเซลล์ขึ้นมาเป็นแบบลักษณะเป็นเหมือนกับเป็นถุงแบบนั้นนะครับแล้วก็มีบางสิ่งที่เก็บไว้ข้างในอาจจะเป็น ของเหลวก็ได้นะหรือว่าเป็นพวกซิสต์ไขมันอะไรแบบนี้ก็ได้นะฮะมันก็คือแล้วแต่นะครับในการเกิดในแต่ละซิสต์ในแต่ละชนิดเนี่ยมันก็จะมีเกณฑ์ในการแบ่งแยกย่อยออกไปซึ่งตรงนี้ก็คือเป็นข้อมูลทางวิชาการนะครับเราก็ให้แค่ทราบไว้ว่าอ๋อมันคือการที่ร่างกายสร้างถุงขึ้นมาแล้วก็มีของบรรจุอยู่ข้างใน นะครับทีนี้เขาบอกว่าในกรณีของ เจ้าช็อกโกแลตซีสต์เนี่ย มันก็มีสาเหตุการเกิดที่หลายสาเหตุนะก็ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นสาเหตุนี้เท่านั้นนะฮะก็มีหลากหลายเช่นอะไรบ้างนะครับเขาบอกว่าอาจจะเกิดจากการที่ <coughs> เลือดประจำเดือนนะครับเวลาคุณผู้หญิงมีรอบเดือน นะครับแล้วก็รอบเดือนก็จะถูก ไหลออกไปนะตามรอบตามกำหนดในทุกๆเดือนคราวนี้บางทีมันออกไปไม่หมดครับแล้วมันก็ยังสะสมค้างๆหรือว่าซ้ำร้ายกว่านั้นคือมันเหมือนกับว่าไหลย้อนกลับขึ้นมา คราวนี้มันก็จะเกิดขึ้นแล้วว่าย้อนกลับขึ้นมาแล้วก็อาจจะไป ตกอยู่ตรงบริเวณในโพรงมดลูกหรือว่าในรังไข่ นะฮะซึ่ง สิ่งที่เขาเรียกว่าช็อกโกแลตซีสต์เนี่ยโดยส่วนใหญ่มันก็คือจะไป ตกค้างอยู่ที่รังไข่นะย้อนขึ้นไปแล้วก็ไปตกค้างอยู่ที่รังไข่ คราวนี้ร่างกายมันก็จะเกิดการสร้างเป็นถุงขึ้นมานะแล้วถ้าเกิดเป็นไปเยอะๆมากๆเนี่ยบางทีมันมีการอักเสบซ้ำในบริเวณนั้นร่างกายก็มีการสร้างพังผืดอะไรขึ้นมานี่ก็คือเป็นเรื่องที่ เป็นใหญ่มากขึ้นไปอีกปัญหาก็ซับซ้อนขึ้นไปอีกนะครับแทนที่ว่าจะเป็นช็อกโกแลตซีสต์ธรรมดาที่ผ่าตัดได้อาจจะด้วยการส่องกล้องเล็กๆแบบนั้นก็เป็นปัญหาที่แก้ยากขึ้น นะครับนะคราวนี้นอกเหนือจากการที่ รอบเดือนของคุณผู้หญิงเนี่ย ตกค้างไหลตกค้าง มันก็อาจจะเกิดจากสาเหตุอื่นก็ได้นะครับเช่นเขาบอกว่าอาจจะเกิดขึ้นจากฮอร์โมนเพราะว่าคุณผู้หญิงเขาก็จะมีฮอร์โมนนะฮะที่ควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของการมีรอบเดือนการสลายของรอบเดือนการตกไข่นะสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นอิทธิพลในเรื่องฮอร์โมนทั้งนั้นเลยนะการเปลี่ยนแปลงเรื่องฮอร์โมนก็จะมีเหตุผลเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดปัญหาในลักษณะแบบนี้ได้นะครับรวมทั้ง ในเรื่องของ อาจจะเป็น เรื่องภูมิคุ้มกันก็ได้ นะเรื่องภูมิคุ้มกันที่มันอาจจะผิดปกตินะอาจจะทำให้ร่างกายมีการสร้างสารอะไรบางอย่างที่ไปกระตุ้นเจ้าเนื้อเยื่อพวกนี้ให้มันเกิดเจริญเติบโตหรือเกิดการอักเสบต่างๆเหล่านี้นะฮะแล้วก็อาหารก็อาจจะเป็นปัจจัยไปกระตุ้นด้วย นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้หลายสาเหตุแต่ว่าผู้หญิงที่อยู่ในช่วงวัยทำงานนะครับอายุประมาณ 25-40 ปีโดยประมาณเนี่ยนะเขาก็จะมีโอกาสเกิดเจอโรคในลักษณะพวกนี้ได้ แล้วมันอันตรายไหมเจ้าช็อกโกแลตซีสต์ นะครับก็มันก็แล้วแต่ความรุนแรงของโรคนะว่าอยู่ในระยะไหนเป็นมากเป็นน้อยยังไงแค่ไหนแต่ว่า แน่นอนนะครับพอมีอาการมันก็จะต้อง มีการปวดในบริเวณโพรงมดลูกในช่องท้องในอุ้งเชิงกรานตรงนั้นก็อาจจะมีอาการปวดนะจะมีเลือดไหลกระปิบกระปอยออกมาทางช่องคลอดเวลามีประจำเดือนก็อาจจะปวดมากขึ้นอะไรลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งถ้าคุณไปหาไปพบแพทย์นะครับคุณหมอเขาก็จะตรวจวินิจฉัยนะซึ่งไอ้วิธีการตรวจมันก็ตรวจได้หลายอย่างนะจะส่องกล้องตรวจจะอัลตราซาวด์ก็ได้นะก็สุดแท้แต่เทคนิคนะครับแล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่า มันเป็นถุงก้อนซิสขึ้นมาแล้วเนี่ย เขาก็จะมีการรักษานะครับด้วยวิธีการต่างๆกันออกไปนะถ้าเกิดเป็นในระยะเริ่มเนี่ยส่วนใหญ่คุณหมอท่านก็จะให้ยาบางอย่างอาจจะเป็นฮอร์โมนเพศเพื่อให้สุภาพสตรีท่านนั้นเนี่ยทานเข้าไปเพื่อจะได้ปรับฮอร์โมน นะฮะแต่ว่าบางทีถ้าเกิด กินฮอร์โมนไปสักระยะหนึ่งแล้วคือมันไม่ตอบสนองเท่าที่เราได้คาดหวังไว้เนี่ยก็คงจะต้องดำเนินการรักษาด้วยวิธีอื่นต่อไปอย่างเช่นการ ผ่าตัด ซึ่งการผ่าตัดตรงนี้ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีทางการแพทย์เจริญใช่ไหมครับเขาก็จะผ่าตัดโดยการใช้วิธีการส่องกล้องให้แผลมันเล็กๆแค่นั้นเอง นะครับนะก็เป็นเรื่องที่ การแพทย์ที่จะช่วยเราได้นะครับแต่ว่า ถ้าเรารู้จักป้องกันตัวเองระมัดระวังตัวเองหรือลดโอกาสเสี่ยงให้ได้มากที่สุด นะมันก็น่าจะดีกว่าการที่เราเจ็บป่วยแล้วมาแก้ไข นะครับ อันนี้ก็คือเป็นในเรื่องของช็อกโกแลตซีสต์นะครับ เนี่ยเขาก็บอกว่าอย่างเวลา ผ่าตัดไปแล้วแผลมันก็แคบนิดเดียวอาจจะประมาณเซนเดียวแค่นั้นเองปากแผลนะฮะแล้วก็นอนโรงพยาบาลไม่ต้องเยอะมากนะครับ นะพวกนี้ก็คือเป็น ในเรื่องของช็อกโกแลตซีสต์นะครับ คราวนี้เรามาดูอีกหนึ่งโรคนะครับนะก็ยังวนเวียนอยู่กับเรื่องของมดลูกรังไข่ของสุภาพสตรีนะฮะนั่นก็คือเป็นลักษณะของเนื้องอกนะครับเนื้องอกที่มดลูก นะ เนื้องอกกับมะเร็งไม่เหมือนกันนะครับนะวันนี้เรายังไม่พูดถึงมะเร็งเพราะว่ามะเร็งเป็นหัวข้อใหญ่นะครับเดี๋ยวเอาไว้อาจจะต้องมีการค่อยๆ อัดเทปแล้วก็ค่อยๆเผยแพร่ออกมาในช่วงหลังนะครับแต่ว่าตอนนี้เราดูเคสนี้ก่อน เนื้องอกในมดลูกซึ่งวันนี้เนี่ยหลังจากจบ ตอนนี้นะครับตอนต่อไปก็จะนำเสนอเป็นกรณีศึกษาเลยนะฮะเมื่อกี้เราพูดถึงช็อกโกแลตซีสต์นะซึ่งอันเนี้ยผู้หญิงหลายคนมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับเนื้องอกในมดลูกก็เป็นอีกหนึ่งนะครับอันตรายที่จะเกิดขึ้น แล้วถามว่าการที่เป็นเนื้องอกในมดลูกเนี่ย มันเกิดจากอะไรนะครับ เกิดจากอะไรนี่ก็คงจะ หาสาเหตุที่แน่นอนไม่ได้แหละแต่ก็คือ ปัจจัยกระตุ้นก็หนีไม่พ้นเรื่องสิ่งแวดล้อมการใช้ชีวิตอาหารพันธุกรรม นะครับหรือการใช้ยาหรือสารเคมีบางอย่างที่เราต้องรับเข้าไปในร่างกายที่เราต้องสัมผัส เป็นประจำลักษณะแบบนั้นมันก็จะมีโอกาสที่จะไปกระตุ้นให้มันเกิดได้แต่ว่าเจ้าเนื้องอกเนี่ยครับคือมันก็จะเจอในตำแหน่งไหนในมดลูกก็ได้นะแล้วก็ เขาบอกว่าผู้หญิงในวัยทำงานก็มีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นโรคนี้นะครับแล้วก็ ถ้าเกิดเรามีอาการบางอย่างนะเช่นเราจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเรามีเลือดออกกระปิดกระปอยผิดปกติทางช่องคลอด นะครับนะในระหว่างที่คือไม่เกี่ยวกับเรื่องประจำเดือนนะอันนี้อาจจะมีเลือดออกกระปิดกระปอยหรือว่าทำไมเรารู้สึกว่ามันปวดหน่วงๆตลอดเวลา ในท้องน้อยที่บริเวณมดลูก นะฮะหรือว่าบางคนเนี่ยถ้ายิ่งก้อนมันเริ่มโตขึ้นมันก็จะไปเบียดใช่ไหมฮะเบียดกระเพาะปัสสาวะเบียดลำไส้นะก็จะมีอาการท้องผูกนะขับถ่ายไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรือว่าอาจจะถ่ายปัสสาวะบ่อยเพราะว่าเจ้าก้อนเนี่ยมันขยายขนาดใหญ่ขึ้นแล้วก็ไปเบียดนะฮะแต่ว่าเนื้องอกเนี่ยก็จะแตกต่างจากมะเร็งก็คือมันไม่ใช่เป็นเซลล์ที่น่ากลัวแล้วก็สามารถที่จะลุกลามไปได้ตามอวัยวะนู้นนี้นั้นนะครับเรื่อยๆมันก็จะเกิดขึ้นแล้วก็ ขยายตัวขึ้น นะครับซึ่งถ้าเกิดเราทำให้มันหยุดขยายตัวได้หรือหลุดออกไปได้หรือผ่าตัดออกอันนี้ก็เป็นวิธีการในการแก้ไขนะฮะ เนื้องอกในมดลูกครับมันก็ย่อมจะมีผลต่อการที่คุณสุภาพสตรีท่านนั้นเนี่ยอยากจะตั้งครรภ์นะมันก็อาจจะทำให้ตั้งครรภ์ได้ยากขึ้นนะเพราะฉะนั้นคนที่มีโรคพวกนี้ต้องปรึกษากับแพทย์เฉพาะทางทางสูตินรีเวชก่อนนะฮะ การรับประทานอาหารบางอย่างผมเชื่อว่า ทุกวันนี้สื่อออนไลน์มีเยอะนะถ้าเกิดท่านสมาชิกกาโนเอ็กเซนนะครับเคยได้รับฟังบางทีอาจจะมีความรู้สึกไม่สบายใจว่าเอ๊ะการทานอาหารบางอย่างมันไปกระตุ้นฮอร์โมน นะทำให้ร่างกายมีฮอร์โมนบางอย่างมากขึ้นมันก็จะไปกระตุ้นให้เกิดเนื้องอกหรือมะเร็งบางชนิดมากขึ้นหรือเปล่า นะครับอันนี้เนี่ย บางครั้งเรา ตัดสินหรือว่าเราฝังใจกับข้อมูลเดิมๆแต่พอหลังจากนั้นมีคนทำวิจัยมากขึ้นเรื่อยๆบางอย่างเขาก็แสดงให้เห็นว่าไอ้ที่เราเคยเชื่อมานั้นมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ นะผมยกตัวอย่างเช่น นะครับบางคนบอกว่า ถ้าเกิดสมมติว่ากินผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลืองมาก มันมีสารไฟโตเอสโตรเจน นะครับมีสารพฤกษเคมีต่างๆที่คล้ายๆกับฮอร์โมนเพศหญิงฮอร์โมนเอสโตรเจนนะมันก็จะไปกระตุ้นให้เกิดเนื้องอกนะทำให้เนื้อเยื่อเต้านมหนาขึ้นมีโอกาสเป็นมะเร็งเต้านมมีโอกาสเป็น มะเร็งที่รังไข่หรือมดลูกอะไรอย่างนี้ไหมนะครับ หลังๆนี้เขาก็มีคนทำวิจัยมาเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย ฮอร์โมนที่เรากินจากอาหารที่เป็นพืชพวกนี้ฮะ เวลาที่เรากินเข้าไปแล้วเนี่ยโอกาสที่มันจะไปกระตุ้นไอ้สิ่งที่เรากลัวแบบนั้นเนี่ยน้อยมาก นะครับนะร่างกายสร้างหรือว่าสังเคราะห์ฮอร์โมนต่างๆจากอวัยวะจากเซลล์อื่นเนี่ย มีฤทธิ์แรงมากกว่าไอ้ฮอร์โมนที่เรากินเข้าไปที่มันจะไปกระตุ้นด้วยซ้ำ นะครับเพราะนั้น บางทีสิ่งที่เราเคยรับทราบเคยรู้เคยกลัวกันมาเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นก็ได้นะฮะ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงฝากให้คิดนะครับถ้าเป็นแบบนั้นจริงเนี่ย คนญี่ปุ่นก็น่าจะตรวจพบ นะอุบัติการในการป่วยเป็นโรค มะเร็งที่เต้านม หรือมะเร็งที่ระบบสืบพันธุ์ผู้หญิง นะพวกรังไข่มดลูกพวกนี้ เยอะ แต่ในทางกลับกันไม่ใช่เลยครับในทางกลับกันผู้หญิงที่เป็นคนตะวันตกหรือคนผิวขาวเนี่ยกลับตรวจเจอ นะ มะเร็งพวกนี้มากกว่าผู้หญิงเอเชียโดยเฉพาะผู้หญิงญี่ปุ่น นะคนก็เริ่มแปลกใจใช่ไหมฮะว่าเอ๊ะทำไมเขาก็ตรวจเจอหนึ่งในสาเหตุก็คือผู้หญิงญี่ปุ่นนะครับเขามีวัฒนธรรมในการรับประทานถั่วเหลืองและผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลืองเพียงแต่ผมกังวลนิดเดียวในยุคปัจจุบันก็คือว่าถั่วเหลืองนั้นขอให้เป็นออร์แกนิก นะครับนะถ้าปลูกแล้วก็ไม่ใช้ยาฆ่าแมลงใช้สาร เคมีต่างๆเนี่ยปลูกแบบธรรมชาติเนี่ยย่อมดีที่สุด นะครับ โอเคเรากลับมาต่อกันที่เนื้องอกในมดลูกกันนะฮะ การรักษานะครับเขาก็จะเป็นการรักษาแบบผ่าตัดแบบเล็กหรือว่าใช้กล้องเข้าไปเจาะผิวหนังตรงนั้นนะครับแล้วก็ไป เอาก้อนเนื้อออกมานะฮะแผลมันก็จะเล็กๆนะครับก็ฟื้นตัวไว นะครับนะแล้วก็แม่นยำสูงนะก็คือ จึ๊กไปตรงที่เป็นก้อนเนื้อเลยนะครับ นะอันนี้ก็คือเป็นในเรื่องของเนื้องอกในมดลูก